สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ตัว Home Charger ของ MG EP นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แถมมาให้พร้อมกับรถ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง Consumer ทุกครั้งเนี่ยเราจะปิดสวิตช์ off ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เพื่อไม่ให้ไฟไหลลงมาตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราจะใช้ชาร์จแล้วก็เปิดขึ้นไป เปิดขึ้นไปนะครับเปิดปุ๊บตรงนี้ก็จะติดไฟสีเขียวกระพริบนะครับ สีเขียวกระพริบหมายถึงว่าทำงานปกตินะครับ ถ้าเป็นไฟอย่างอื่นนะครับ ก็หมายถึงว่ามีปัญหา ส่วนตัวนี้เป็นตัวกันดูดนะครับ ปล่อยเปิดไว้ตลอดเวลาไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ไฟกระพริบ ก่อนจะชาร์จเราก็เอาหัวเนี่ย นะครับ ไปที่ ใส่ไปที่ตัว รถของเรานะครับ มาที่รถ ตัว Home Charger นี่จะเป็นการชาร์จแบบ AC นะครับผมว่าจะเป็นแบบนี้ AC Type 2 นะครับ Type 2 แล้วก็เปิด หน้ารถเนี่ยเราต้องปลดล็อกรถก่อนนะถึงจะเปิดได้ อันนี้นะครับข้างหน้าก็จะเป็นหัว AC นะครับ อันนี้เป็น DC ที่ชาร์จตามปั๊มน้ำมัน AC ก็ชาร์จตามบ้าน AC ไฟกระแสสลับ ดูนะครับหัวจะตรงกันนะครับ Type 2 รถในเมืองไทยส่วนมากก็จะเป็น Type 2 นะครับ ใช้ด้วยกันได้ส่วนมากเลยนะครับ เสียบเรียบร้อย ต่อไปเนี่ยเราจะชาร์จ เราต้องมีการ์ดด้วยนะรุ่นนี้ เราต้องมีการ์ดตรงนี้แตะการ์ดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับการ์ด นะครับ การ์ดหน้าตาเป็นอย่างนี้ แตะเข้าไป พอแตะปุ๊บมันกลายเป็นกระพริบสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบนิ่งสนิท สีเขียวแบบว่าเรียกว่าสีเขียวค้างไว้นะครับ ไม่มีการกระพริบนี่คือการเข้าโหมดชาร์จแล้ว แต่ว่ารถเรายังไม่ชาร์จนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ล็อกนี่สังเกตที่หู ถ้าล็อกรถหูมันจะปิดนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน เราเข้ามาในรถแล้วลองล็อกดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเขียนว่า SOC 98% connected uncharged connected ก็คือต่อแล้ว uncharged คือยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จเพราะว่าเรายังไม่ได้ ล็อกรถ โอเค เราล็อกรถกันนะครับ กดล็อก รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอาไม่ชาร์จไง กดล็อกไม่ได้นะ ต้องกดรีโมทบ้างสงสัย กดรีโมทนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดรีโมท นี่กดรีโมทแล้ว กดรีโมทแล้วหูก็จะปิด โอเค ลองดูนะครับว่าขึ้นว่ายังไง ตอนนี้ยังเขียน uncharged อยู่เลย โอเค in charging ก็คือกำลังชาร์จนะครับ ตอนนี้ก็มีการคำนวณว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ตรง remaining time ด้าน มุมขวานี้ remaining time เนี่ย นะครับ ยังคำนวณอยู่ ยังไม่ขึ้น คำนวณนานจังเลย โอเคใช้เวลา12นาทีนะครับเหลือ11นาที ชาร์จรถจาก98ไป100นะครับใช้เวลา11นาทีแล้วก็ดับไปโอเค ทีนี้ถ้าเกิดเรา unlock ปุ๊บมันก็จะไม่ชาร์จนะครับเราเปิดรถ อันนี้คือประเด็นนะครับว่าถ้าเกิดเรา unlock เนี่ยมันก็จะไม่ชาร์จ เราต้องล็อกรถทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับไม่งั้นเสียบไว้เป็นชั่วโมงนี่ไม่ชาร์จเลยนะครับ และระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยถ้าเราล็อกรถไว้ตรงหัวนี้จะดึงไม่ได้นะครับเนี่ยหัวตรงนี้จะดึงไม่ออก เพราะมันล็อกไว้นะครับเราต้องปลดล็อกรถก่อนถึงจะดึงได้นะครับก็แค่นี้แหละแต่ระหว่างชาร์จเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการหยุดชาร์จในเครื่องเนี่ยเราต้องเอาอันนี้มาแตะอีกทีหนึ่งตอนนี้เป็นเขียวค้างนะครับเราเอาการ์ดมาแตะอีกทีหนึ่ง เราจะหยุดชาร์จแล้ว โอเคดังแป๊กแล้วเดี๋ยวเขียวมันก็จะเป็นเขียวกะพริบ อันนี้คือหยุดชาร์จแล้วนะครับ โอเคครับ